สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายจิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยายจิตก็สิขอมาอัปเดตข่าวลุงพลต่อเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะก็มีหลายคนอยู่ค่ะพี่น้องมีลุงพลจะได้อัปเดตมีป้าแตน แล้วก็มีน้าเสริมแล้วก็มีคุณสาวิตรีน้ำพร้อมเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะแล้วยายจิตสิอัปเดตให้ฟังเด้อค่ะเด้อ หลังจากลุงพลเพิ่นไปไอ้พักผ่อนมาแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามาถึงบ้านค่ะพี่น้องค่ะมาฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะมาฮอดบ้านกกอกกับ ป้าแตนค่ะแล้วก็ พอฮอดมาถึงบ้านก็เลยได้ยินข่าวค่ะพี่น้องค่ะข่าวว่า ตำรวจเนี่ยมาเอากล้องหน้ารถ ของ น้าเสริมไปตรวจนะคะพี่น้องค่ะตำรวจเพิ่นมาเอาเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดที่นี่เพิ่นป้าแตนก็เลยไปสัมภาษณ์ป้าแตนค่ะพี่น้องค่ะ ถามทราบสัมภาษณ์ป้าแตนป้าแตนก็บอกว่า ควรจะเอาไปตั้งนานแล้วควรจะเอาไปตั้งแต่ที่มาค้นรถป้าแตน ควรจะเอาไปพร้อมกันตั้งแต่มื้อนั้นเป็นเดือน2เดือนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มาเอาไปตอนนี้มีประโยชน์อิหยังบ่ป้าแตนมันก็แบบว่าสงสัยนะคะพี่น้องคะแต่ก็เอาไปก็ดีนะซั่นแต่ว่าที่ทางที่ดีที่สุดคือต้องมาเอาไปแต่พร้อมป้าแตนที่เพิ่นมาค้นรถนะคะพี่น้อง เป็นหยังจังมาเอาไปตอนนี้ว่าซั่นป้าแตนเพิ่นก็สงสัยเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดทีนี้ยายจิก็สิมีคำตอบให้เด้อเป็นหยังจังแบบว่าเพิ่งมาเอาไปตอนนี้ค่ะ แล้วก็ลุงพลเนาะค่ะเนาะบัดนี้เพิ่นก็เลยไปสัมภาษณ์ลุงพลต่อว่าลุงพลมีความคิดเห็นจังใดมื้อเนี่ยเพิ่นมาเอากล้องหน้าวันที่18น่ะเพิ่นมาเอากล้องหน้ารถของน้าเสริมไปตรวจนะว่าซั่นลุงพลก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ของท่านที่แบบว่าท่านตำรวจน่ะก็จะเอาไปเบิ่ง ทุกอย่างน่ะค่ะพี่น้องคะแต่ว่าก็ ช้าเกินไปช้านะเพิ่นหมายความว่าน่ะคือบ่มาค้นเอาตอนที่ไปค้นรถเพิ่นน่ะนะ นี่ก็ยายกิ๊กก็สิตอบให้เด้อลุงพลแล้วก็ลุงพลก็บอกว่า นักข่าวก็ถามลุงพลว่า ถ้าสมมุติว่าคดีมันเรียบร้อยหรือว่ามันอิหยังเรียบร้อยแล้วน่ะจะ คล้ายๆแบบว่าจะ ดำเนินการคดีฟ้องคืนบ่คนที่มาสงสัยเฮาจั่งซี้น่ะค่ะพี่น้องคะ ลุงพลเลาก็ตอบเป็นกลางๆไว้ค่ะพี่น้อง ลุงพลเลาตอบว่า ก็ต้องทำให้เป็นตัวอย่างเพราะว่าคนอื่นก็สิบ่ได้มาสงสัยเฮาอีก มาง่ายๆนะบ่แม่นผู้ใดสิสงสัยกันได้สงดักสัยกันได้อยู่ค่ะแค่เฮาไปแอบบอกตำรวจจั่งซี้ก็บ่มีปัญหาค่ะแต่ว่าสงสัยแบบว่าไปบอกข่าวแล้วก็คนรู้ทั่วโลกสมมุติว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์แม่นบ่เราก็บริสุทธิ์อยู่แล้วแหละ บริสุทธิ์อยู่แล้วแต่ว่าถ้าสมมุติว่า บริสุทธิ์แล้วบัดทีนี้บ่มาออกข่าวขอโทษเลาให้เป็นทางการแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะอาจจะเลาฟ้องกลับเด้อค่ะเด้อเพราะว่าทำให้เลาเสียชื่อเสียงเสียหน้าตาเสียทุกสิ่งทุกอย่างน่ะค่ะพี่น้องคะนั่นล่ะมันก็บั่นทอนจิตใจเลาเนาะแต่ว่าถ้ากรณีว่าแม่เอ้ยน้อง บ่เอิ้นแม่เนาะค่ะเนาะเอิ้นคุณสาวิตรีดีกว่าค่ะเอิ้นชื่อเพิ่นดีกว่าเพราะน้องเพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้ว คุณสาวิตรีมาออกขอโทษเพิ่นเป็นทางการให้ ชาวโลกได้รับรู้หรือว่าสื่อทุกช่อง รับรู้คือลาวไปออกรายการค่ะพี่น้องค่ะคงคิดว่าอันนี้ยายจิตคิดเองเด้อค่ะเด้อลุงพลคงจะบ่เอาฟ้องกลับคงจะบ่เอาเรื่องค่ะพี่น้องค่ะลุงพลคือจั่งสิแบบว่าอภัยให้ค่ะพี่น้องเพราะลุงพลเลาเป็นคนจิตใจธรรมะธัมโมแล้วก็เป็นคนตรงๆพูดไปพูดตรงไปตรงมาแล้วเป็นคนโผงผางเป็นคนเชื่อถือน่าเชื่อถือได้น่านับถือได้นะคะพี่น้องเพราะว่าเป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะเพราะว่า คุณสาวิตรีน่ะเคยออกข่าวเที่ยหนึ่งกับคุณช่องคุณหนุ่มกรรชัยที่เพิ่นไปลงไปบ้านกกอกนะคะพี่น้องคะ ว่าถ้ามื้อใดลุงพลเนี่ยพ้นจากผู้เป็นต้องสงสัยแล้วนะคุณสาวิตรีสิมากราบขอโทษเพิ่นบ่จั่งซี้นะคุณสาวิตรีก็ตอบหนุ่มกรรชัยบอกว่าสิกราบขอโทษลุงถ้าสมมุติว่ามื้อนั้นทางเจ้าหน้าที่บอกว่าลุงพ้นข้อกล่าวหาว่าเป็นคนผู้ต้องสงสัยนะคะพี่น้องคะ นี่ล่ะค่ะถ้าคุณน่ะอิหยังก็คุณสาวิตรีบ่มาขอโทษลุงพลออกสื่อก็อาจจะ มีการดำเนินการได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่า ออกสื่อไปก็ต้องขอโทษออกสื่อแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะเพราะว่าคุณสาวิตรีน่ะเลาบ่อยากขอโทษออกสื่อเลาบอกนักข่าว ตอนสัมภาษณ์น่ะค่ะพี่น้องคะเลาอยากขอโทษแต่อยู่ในครอบครัวเลาแล้วให้แต่แค่ครอบครัวรับรู้เลาตอบจั่งซี้ค่ะพี่น้องคะบัดนี้หนุ่มกรรชัยเลยบอกว่าอ้าวคุณแม่ ไปกล่าวหาลุงพลน่ะ ออกสื่อทั่วโลกเขารับรู้คุณแม่ก็จะมาขอโทษแต่ครอบครัวรับรู้เหรอว่าซั่นหนุ่มกรรชัยก็เลยถามกลับแบบนั้นค่ะพี่น้องคะเลาก็ตอบแบบ บ่เต็มใจตอบนั่นล่ะค่ะเพราะว่าตอนนั้นเลาคิดว่าคุณหนุ่มกรรชัยเข้าข้างลุงพลเนาะค่ะเนาะพี่น้องนั่นล่ะค่ะเพราะว่าเขาก็ถามตามหน้าที่ตามคำสัมภาษณ์น่ะค่ะแต่คันเลาขอโทษเลาว่าสิขอโทษแต่ในครอบครัวนี่มันก็บ่ถูกต้องค่ะพี่น้องค่ะคนในครอบครัวรับรู้น่ะมันบ่แม่นต้องขอโทษออกสื่อทั่วโลกเขาสิได้รู้ว่า เลาเป็นคนจริงใจค่ะพี่น้องคะถ้าเลาบ่ออกขอโทษออกสื่อน่ะเลาบ่จริงใจ นี่ล่ะค่ะพี่น้องนั่นเด้อค่ะเด้อเรื่องนี้อัปเดตก็มาเว้าให้ฟังเรื่องเก่ากับเรื่องใหม่เนาะค่ะเนาะว่าสิได้ขอโทษกันบ่จั่งซี้นะเพราะว่าเลาเคยบอกว่าสิขอโทษกราบขอโทษเลาว่าจั่งซี้แต่ว่าสิขอกราบขอโทษแต่ในครอบครัวมันบ่แม่นค่ะต้องออกสื่อค่ะพี่น้องคะแต่คอยเบิ่งกันค่ะ คิดว่าลุงพลน่ะอภัยให้อยู่ค่ะถ้ากราบขอโทษออกสื่อเนาะค่ะเนาะ ลุงพลเลาเป็นคนใจดีค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็เรื่องลุงเสริมเอ้ยลุงเสริมพะนะน้าเสริมค่ะพี่น้องค่ะ เรื่อง ตำรวจเอากล้องไปนะคะพี่น้องคะแล้วก็ชาวเน็ตชาวโซเชียลเฮาก็ไปสงสัยอีกเนาะค่ะเนาะว่าภาพเก่าๆของเราน่ะที่ว่ามีแผลเป็นอยู่นี่แล้วก็มีแผลเป็นอยู่นี่ที่คล้ายๆเขาเข้าใจว่าเป็น น้องคุยเป็นคนทำลายหรือว่าเป็น การต่อสู้กับชมพู่บ่จั่งซี้นะประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อเป็นข่าวเก่าเป็นเดือนไปแล้วแต่เพิ่นก็เอาขึ้นมาอีกมื้อนี้ค่ะเอาขึ้นโซเชียลมาอีกนะคะพี่น้องคะเพราะว่าเพิ่นเคยให้สัมภาษณ์แล้วว่า ไอ้ตรงแผลเป็นอยู่นี่กับอยู่หน้าผากน่ะค่ะพี่น้องมันเป็น แผลอุบัติเหตุของลาว รถมอเตอร์ไซค์พาล้มน่ะค่ะพี่น้อง ลาวเคยออกข่าวให้ไว้แล้วล่ะค่ะพี่น้องคะ แต่ลาวก็บอกข่าวแบบนั้นล่ะว่ามันเป็นแผลเป็นว่าซั่น บัดนี้นักข่าวก็เลยถามบอกว่า เอ้า คันเป็นแผลเป็น 3-4 ปีน่ะมันต้องหายแล้วว่าซั่น แล้วนักข่าวอันช่องอมรินทร์น่ะก็เลยสอลาวอีกนะคะพี่น้องคะ คันเป็นแผลเป็นมันคือจั่งสิเป็นโดนแท้จั่งซี้นะ ลาวก็เลยมาคิดใหม่ว่า มันก็จะอาจบ่แม่นแผลเป็นโดนๆดอก มันเพิ่งเกิด ลาวก็จำบ่ได้ว่ามันแผลเป็นเกิดจากอิหยังจั่งซี้นะคะพี่น้องคะ ตรงแก้มกับตรงหน้าผากของน้าเสริมเด้อค่ะเด้อ นั่นล่ะค่ะ แล้วบัดทีนี้ก็เว้าเรื่องของอันการแบบว่าเป็นหยังจั่ง ยายคิดว่าเป็นหยังจั่งแบบว่าเขามา พูด เจ้าหน้าที่เป็นหยังจั่งมาเอากล้องหน้ารถไปตอนนี้เนาะค่ะเนาะ คือยังบ่เอามาเอาตอนตะที่มาค้นรถลุงพลพู้นน่ะ เพราะว่าตอนนั้นค่ะพี่น้องคะ ตอนนั้นน่ะ คุณสาวิตรีสงสัยแต่ลุงพล บ่ได้สงสัยน้าเสริมตอนนั้นนะคะ อันจะมาโทษตำรวจเพิ่นก็บ่ได้คือกันค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าตำรวจที่ลงมาค้นรถหรือว่าจับผู้นั้นผู้นี้ไปนั่นน่ะ คุณแม่สาวิตรีสงสัยผู้ใดเพิ่นก็จับไปถามให้ปากคำผู้นั้นจั่งซี้นะคะพี่น้องคะ ตอนนั้นก็ว่าสงสัยช่างนั่นช่างนี่แม่นบ่ ที่เฮาฟังข่าวกันน่ะ แต่ว่าพวกอันช่างนั่นช่างนี่คือว่าบ่ได้ออกข่าว บ่ได้ออกทีวีซื่อๆ แต่ว่าลุงพลน่ะออกทีวี เพราะว่าเพิ่นไปออกรายการ มันออกชื่อลุงพลไง มันเลยดังค่ะพี่น้องคะ บาดนี้นี่เพิ่นก็สงสัยแต่ลุงพล ตอนนั้นเพิ่นบ่ได้สงสัยน้าเสริมไง น้าเสริมก็เลย ตำรวจก็เลยบ่ได้เอากล้องหน้ารถไปค้น แต่ว่าตอนนี้อาจคุณสาวิตรีน่ะ ไปสงสัย ไปบอกตำรวจมื้อสุดท้ายนี่ก็ได้ว่าต้องเอาไปเป็นค้นเบิดซุคนจั่งซี้นะ ตำรวจเพิ่นก็เลยลงมาเอาข้อมูลอันนี้อีกนะคะพี่น้อง ก็ต้องเป็นคุณสาวิตรีสงสัยนะคะพี่น้องคะ เพิ่นจั่งมาค้นอีกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายายกิ๊กก็บอกแล้วว่าคุณสาวิตรีเนี่ย ความคิดของลาวนี่คล้ายๆโจโฉค่ะพี่น้อง เพราะว่าลาวสงสัยทุกคนทุกรอบด้าน นอกจากตัวเองค่ะพี่น้องคะ สงสัยทุกคนเลย อันนี้ยอมรับลาวค่ะพี่น้องคะ สงสัยทุกคน ลาวก็บอก ลาวก็ออกสื่อ ลาวก็บอก ลาวบ่แม่นว่าบ่ออกสื่อ ลาวออกสื่อ ลาวก็บอกว่าสงสัยทุกคน ทุกคนเป็นผู้ต้องสงสัยหมด ลาวว่านั่นน่ะค่ะพี่น้องคะ ยกเว้นตัวลาวนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ ลาวบ่สงสัยตัวเจ้าของ นั่นล่ะ ลาวสงสัยเบิดค่ะ คือนิสัยโจโฉ โจโฉคือกัน ยายกิดไปเบิ่งละครนั่น บ่แม่นละคร อันหนังประวัติศาสตร์นะคะพี่น้องคะ โจโฉที่สงสัยคนเบิด โจโฉที่ขี้ระแวง ขี้สงสัยคน แล้วก็บ่สงสัยแต่ตัวเจ้าของ โจโฉนี่นะคะ ให้คนลาวเนี่ยทำผิดกับคนทั่วโลกได้ โจโฉน่ะ แต่ว่าโจโฉบ่ยอมให้คนแค่คนเดียวมาทำผิดกับตัวลาว ผู้ใดสิคิดทำตัวผิดกับตัวลาว ลาวเดี๋ยวว่าจัดการถิ่มเบิดซุคนล่ะค่ะพี่น้องคะ จัดการออกจากเส้นทางชีวิตของลาวไปเลยว่าเถาะ นิสัยโจโฉค่ะ ขี้ระแวง แล้วก็โหด แล้วก็บ่ไว้ใจผู้ใดนอกจากตัวเองค่ะพี่น้อง ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ นิสัยของตัวโจโฉค่ะ แล้วก็ ลุงพลทำดีน่ะทำไปโลดค่ะพี่น้องค่ะยายจิตเห็นด้วยค่ะ เพราะว่าเฮาทำเพื่ออนาคตของลูกนำค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าสมมุติว่าลูกชายลุงพลแม่นบ่ โตขึ้นแม่นบ่ ไปทำงานทำการ เขาสิถามว่าลูกผู้ใดและนามสกุลอันใดแม่นบ่ ก็สิบอกว่านามสกุลนั้นนามสกุลนี้ เขาก็สิเบิ่งต้นตอของพ่อของแม่แม่นบ่ ถ้าพ่อแม่ซื่อสัตย์บริสุทธิ์หรือว่ายุติธรรมน่ะ อันตรงไปตรงมาจั่งซี้ค่ะพี่น้องคะ ไปทำงานบริษัทหรือไปทำงานใดนั่นน่ะ ทุกคนก็ต้องการอยากได้ค่ะ เพราะมันมีเลือดดี สายเลือดดีพี่น้อง สายเลือดซื่อสัตย์ เจ้านายฮัก เจ้านายอยากได้ เพราะว่าไปเป็นทำงานกะหมายความว่าองค์กรนั้นอยากได้ หมายความว่าแบบว่าซื่อสัตย์น่ะพี่น้องคะ แบบว่าสู้ตายแทนนั่นเจ้านายได้นะ องค์กรนี้นะ ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าถ้าพ่อแม่ดีเนี่ย พวกบริษัทเพิ่นหรือว่าพ่อเพิ่นดังเนาะค่ะเนาะ สักมื้อหนึ่งอนาคตข้างหน้า เวลาลูกเรียนจบไปทำงานทำการจั่งซี้ มันก็จะดีเป็นผลดีกับของลูก เพราะว่าสายเลือดเฮาดีน่ะค่ะพี่น้องคะ แล้วสมมุติว่าสายเลือดบ่ดี เอ้า สายเลือดใส่ร้ายคน สายเลือดขี้อิจฉา สายเลือดขี้ตอแหลจั่งซี้ค่ะพี่น้องคะ สมมุติเนาะค่ะเนาะ ไปทำงานทำการจั่งซี้ก็ยากค่ะ เพราะว่าพี่น้อง เพราะเพิ่นเบิ่งในข่าวแม่นบ่ค่ะ ใส่ร้ายพ่อแม่พี่น้อง ใส่ร้ายพี่น้องจั่งซี้ บ่มีผู้ใดอยากได้ดอก เพราะว่าขนาดพี่น้องยังกล้าใส่ร้าย หรือว่าขนาดพี่น้องยังกล้าสงสัยได้นะ ถ้าสมมุติไปทำงานทำการน่ะ นับประสาอิหยังเจ้านาย นับประสาอิหยังกับคนอื่นแม่นบ่ สิบ่มาแว้งกัดเฮาทีหลังจั่งซี้นะ เพิ่นก็ต้องคิดประมาณนั้น เฮาก็คิดคือกันค่ะพี่น้องคะ คนอีสานเพิ่นเว้าไว้เนาะค่ะเนาะ อันแนวบ่ดีน่ะ เพิ่นบ่อยากเอาไปเฮ็ดแนวน่ะค่ะพี่น้องคะ แต่ภาษาภาคกลางก็บอกว่า ไม่อยากมีใครเอาไปทำพันธุ์น่ะค่ะพี่น้องคะ ถ้าสมมุติว่าคนบ่ดีเนาะค่ะเนาะ บ่อยากเอาไปทำพันธุ์นั่นล่ะ นั่นล่ะค่ะ ถ้าแนวดีอะ มีแต่คนอยากได้แนวไปเฮ็ดแนวจั่งซี้นะ สมมุติว่าข้าวโพดเม็ดงามๆแม่นบ่ เฮาก็อยากได้ข้าวโพดเม็ดนั้นไปเฮ็ดแนวต่อแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะ ถ้าเม็ดข้าวโพดบ่งาม เฮาก็บ่อยากได้ไปเฮ็ดแนว บ่อยากได้ไปทำพันธุ์แม่นบ่ล่ะ มันก็คือกันล่ะค่ะพี่น้องคะ มันก็เป็นผลดีของลูกลุงพล เพราะลุงพลซื่อสัตย์แม่นบ่ค่ะพี่น้องคะ ดีกับตัวลุงพลนำ เห็นบ่ คุณอุ้มวิริยาเนี่ยติดต่องานให้เยอะแยะค่ะพี่น้องคะ บ่แม่นแต่งานที่ยายจิตเว้าเด้ หลายกว่านี้ก็มีค่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นความซื่อสัตย์ ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน คือจั่งว่าโบราณเพิ่นว่าไว้ มันถูกต้องเสมอค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวสิเว้าให้อันคนเพิ่นคอมเมนต์มาอีกคอมหนึ่งเด้อค่ะเด้อ บอกว่ายายจิตเว้าเรื่องนี้ให้แหน่ว่าซั่น เรื่องอันลุงพลที่แบบว่ามีคนแบบว่าโจมตีดราม่าลาวว่า อันที่แบบว่าผู้เฒ่าไปหาก็ได้คลานเข่าเข้าไปหานั่นน่ะ มันบ่แม่นเด้อค่ะเด้อ มันเป็นภาพที่แบบว่าคนต้องการแกล้งลุงพลซื่อๆ ภาพแบบว่ามื้อนั้นที่เขาไลฟ์สดกันน่ะพี่น้องคะ พวกคนที่ไปเยี่ยมลาวน่ะค่ะ ไลฟ์สดแม่นบ่ บังเอิญลาวก็นั่งอยู่โซฟาลาวแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะ แล้วก็ฝนตกค่ะ ฝนตกมี ผู้เฒ่าสองคนเข้าไปนะ ตอนลาวก็บ่ทันได้ไปฮอดลาวเด้ ผู้เฒ่าสองคนเข้าไปแม่นบ่ ลาวก็นั่งโซฟาอยู่ของลาวอยู่แต่ก่อนนั่นแล้วค่ะพี่น้องคะ ฝนตกค่ะ เพิ่นก็เลยพากันเข้าไปบ้านแม่นบ่ พอเพิ่นเข้าไปบ้านแม่นบ่ ผู้เฒ่าน่ะยืนบ่ได้น่ะค่ะ เมื่อยน่ะนะ แล้วผู้เฒ่าเลยนั่งคานเข่าน่ะนะ นั่งน่ะนะ นั่งคุกเข่าน่ะนะผู้เฒ่า บัดนี้ลุงพลเห็นผู้เฒ่านั่งแม่นบ่ ลาวก็เลยลงมาจากโซฟาลาวแม่นบ่ แล้วก็ยังให้ผู้เฒ่าขึ้นไปนั่งน่ะค่ะพี่น้องคะ เพราะว่ามันเป็นการไลฟ์สด แล้วบัดนี้พอการไลฟ์สดเสร็จแล้ว พอเอามาต่อ เอามาลงเป็นคลิปแม่นบ่ ลงคลิปยูทูบให้คนเบิ่งแม่นบ่ แล้วบ่เอาตอนที่ลาวนั่งอยู่พื้นแม่นบ่ แล้วก็เอาตอนที่ลาวนั่งอยู่โซฟาแม่นบ่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ตอนผู้เฒ่าเข้าไปฝนตกนะ ผู้เฒ่าเมื่อย ผู้เฒ่าลาวยืนบ่ได้อยู่แล้ว ผู้เฒ่าเลยนั่ง นั่นล่ะ เขาเลยตัดเอาภาพนี้มาเป็นข่าวค่ะพี่น้องคะ มาแขวะลาว มาดราม่าลาวนะ อย่าเฮ็ดอีกเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ต้องบัดทีนี้ลุงพลลาวก็มาออกแก้ข่าวแล้วเด้อค่ะเด้อ มาออกอันอธิบายให้ชาวโลกได้ฟังแล้วค่ะ ลาวมาออกไอ้คลิปวิดีโอแล้วค่ะว่ามันบ่แม่นที่แบบจั่งภาพเห็น ลุงพลลาวบ่เป็นคนลืมโต ลาวเป็นคนมีสัมมาคารวะอยู่ พี่น้องจ๋า นั่นล่ะ บัดทีนี้ก็เอาภาพขึ้นใหม่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเอาภาพตอนผู้เฒ่านั่งข้างบน แล้วก็ลุงพลนั่งข้างล่าง แล้วผูกแขนนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ แล้วผู้เฒ่าก็นั่งข้างล่างกับลุงพลนำ แล้วก็ผูกแขนน่ะค่ะ เป็นเสื้อตัวเดียวนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ เสื้อตัวสีนั่นล่ะ สีเหลืองนั่นล่ะค่ะพี่น้อง อันภาพนั่นน่ะ นั่นล่ะค่ะ มันบ่มีอิหยังเด้อค่ะเด้อ ลุงพลลาวเป็นคนสัมมาคารวะดีอยู่ค่ะ ลาวมาออกอธิบายแล้วล่ะ แต่ยายจิตสิเอามาอธิบายให้ฟัง เพื่อคนที่ดราม่าลุงพล เพื่ออันแฟนคลับของคุณสาวิตรีมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันนั้นมันเป็นการแบบว่าดราม่า แบบว่าต้องการแบบว่าให้ลุงพล เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ตัดเครดิตลุงพลซื่อๆค่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ มันบ่แม่นความจริงเด้อค่ะเด้อ เพิ่นเอาภาพแบบว่าไลฟ์สดจบ บ่เบิ่งจบไลฟ์สดแม่นบ่พี่น้องคะ เพิ่นก็ตัดตั้งแต่ภาพช็อตสั้นๆ ไปลงเป็นหัวข้อข่าวน่ะนะ มันบ่ถูกต้องเด้อค่ะเด้อ ต้องแบบอย่าเฮ็ดให้เพิ่นอันเสียชื่อเสียงค่ะพี่น้องคะเนาะ นั่นล่ะค่ะ บ่มีผู้ใดดอก บ่แม่นแต่ยายจิตลุงพลดอก ทุกคนนั่นล่ะ เขาบ่นั่งดอกอันข้ามหัวผู้เฒ่าน่ะค่ะพี่น้องคะ เขาก็ให้ผู้เฒ่านั่งเทิงๆเขาพู้นล่ะ เนาะค่ะเนาะ ต้องวางตัวเป็นกลางค่ะพี่น้องคะ อย่าสิไปเบิ่งแต่ภาพค่ะพี่น้องคะ ถ้าอยากเบิ่งภาพคือเบิ่งไลฟ์สด คือเบิ่งเบิดค่ะ พวกไลฟ์สดก็เลยเนาะค่ะเนาะ อย่าสิไปตัดตั้งแต่ช่วงอันที่มันเป็นประเด็นมาน่ะค่ะพี่น้องคะ ต้องตัดช่วงดีๆมา ถ้าอยากเอามาลงคลิปน่ะนะ นั่นล่ะค่ะ ถ้าต้องมีความสามารถของเจ้าของ อย่าสิไปก่อเฮ็ดดราม่าขึ้นจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ กิจมาเว้าออกให้เพิ่นแล้ว เหลือโตนเพิ่นน่ะ ยายจิตเว้าให้แหน่ จิตเว้าให้แหน่ ว่าซั่น เว้ามาสองมื้อสามมื้อแล้วค่ะ ยายจิตก็สิเว้าให้นี่ล่ะค่ะ เว้าให้แล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะ สำหรับข่าวลุงพลค่ะพี่น้องค่ะ มีแค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง นั่นล่ะ ให้ยายจิตเว้านั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อกินไม่หมด คดกินไม่นานค่ะ เพราะลุงพลซื้อกินบ่หมด เห็นบ่ บุญเก่าเล่ามา มีแต่คนดีๆบริจาค แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ครัวลาวเด้อค่ะเด้อคนใจบุญที่เคยทำบ้านให้ลาวน่ะค่ะพี่น้องค่ะมาต่อครัวให้ลาวอีกค่ะพี่น้องค่ะต่อครัวออกไปหลังบ้านให้ลาวเกือบสิแล้วแล้วแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้เกือบแล้วแล้วเด้อค่ะเด้อครัว ก่ออิฐขึ้นไปได้สูงเติบแล้วค่ะพี่น้องค่ะครัว อันข้างหลังบ้านน่ะค่ะพี่น้องเห็นบ่เพิ่นก็สงสารค่ะนี่ล่ะบุญของเราค่ะพี่น้องค่ะการทำความดีเนี่ยทำไปโลดค่ะพี่น้องเพราะว่าสักมื้อหนึ่งเทวดาก็เห็นแม่นคนอื่นบ่เห็นพี่ครอบครัวบ่เห็นคนอื่นก็เห็นเนาะค่ะเนาะพี่น้องเฮาน่ะบ่เห็นครอบครัวเฮานั่นน่ะ เทวดาเพิ่นก็เห็นแล้วก็ครัวเราก็ได้มาแล้วเด้อค่ะเด้อเกยแล้วแล้วล่ะค่ะอีก2-3มื้อคงจะแล้วค่ะอันครัวนั่นน่ะค่ะครัวกับห้องน้ำในตัวบ้านเด้อค่ะเด้อ นี่ละแล้วก็อันเรื่องอิหยังเลยคิดว่ามั้งคั่นน่ะเรื่องลูกลุงพลค่ะพี่น้องค่ะเด็กน้อย2คนน่ะค่ะความคิดที่ดีมากเลยเด้อค่ะเด้อ คุณอูวิริยาสิเอาไปเป็นนักแสดงแม่นบ่ในอนาคตน่ะค่ะพี่น้องค่ะตามภาษาเด็กน้อยตอบเนาะค่ะเนาะ เด็กน้อยก็ตอบบอกว่าสิบวชให้พ่อก่อนว่าซั่นจ้ะพี่น้องจ๋าเห็นบ่ขนาดความคิดลูกเรายังเอาความคิดของลุงพลมาเป็นตัวอย่างจะบวชแทนพระคุณให้พ่อแล้วก็บวชให้ต่ออายุให้พ่อให้ไอ้พ่อมีกับพ่อกับแม่มีอายุยืนยาวว่าซั่นนั่นเห็นบ่พี่น้องคะมันมากับสายเลือดบ่ต้องบอกบ่ต้องสอนยากค่ะพี่น้องคะพ่อดีลูกก็ดีค่ะมีแต่คนอยากเอาเป็นแนวค่ะพี่น้องคะตอนนี้เด้อค่ะเด้อเด็กน้อยตอนใหญ่ก็สิเป็นอนาคตสิเป็นนักแสดงอิหยังก็บ่ฮู้จักเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตอนนี้น้องอยากบวชให้พ่อบวชต่ออายุให้พ่อให้แม่ค่ะพี่น้องคะ แล้วก็อีกข่าวหนึ่ง <coughs> สิแบบว่าถ้าคดีแล้วลุงพลสิไปบวชบ่น่ะบวชค่ะบวชเราบ่ลืมเด้อค่ะเด้อเราก็สิไปบวชคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องคะแต่ว่าตอนนี้คดีบ่ทันได้แล้วเราก็เลยขอรับงานรับการก่อนเพราะทำงานทำการเราสิได้มีเงินมาผ่อนค่างวดรถพอใช้จ่ายเราหมายความว่าทำงานเราสิได้มีความภูมิใจในตัวของเราน่ะค่ะพี่น้องคะเราขอรับงานรับการของคุณอุ้มวิริยะอยู่เด้อค่ะเด้อแล้ว <coughs> คุณอุ้มวิริยะก็สิลงมาบ้านกกอกอีกเด้อค่ะเด้อมื้อวันที่1กันยายนค่ะพี่น้องจ๋าเราสิมาอันขึ้นเวทีกับลุงพลกับจินตลาอันลุงพลกับจินตลาสิได้ featuring ร้องเพลงกันค่ะพี่น้องแต่ว่าคุณอุ้มวิริยะเราสิมาเป็นหางเครื่องค่ะพี่น้องค่ะเราสิมาเต้นเราสิมาเป็นแดนเซอร์ค่ะพี่น้องเราก็สิมาเว้างาน เว้ารายละเอียดงานให้ลุงพลกับป้าแตนฟังนำเด้อค่ะเด้อนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้วน่ะกะมีแต่ข่าวดีๆเข้ามาค่ะพี่น้องค่ะนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะเราทำดีเราก็ต้องได้ดีค่ะนั่นล่ะ ก็คือว่าไว้ง่ายเกือบแสนแล้วล่ะค่ะงานที่คุณอุ้มวิริยะรับไว้ท่านะคะพี่น้องค่ะมันก็เป็นความภูมิใจของการทำงานเด้อค่ะเด้อมันบ่ได้เกี่ยวกับกระแสมันบ่ได้เกี่ยวกับคดีน้องเด้อค่ะเด้อ มันบ่ได้เกี่ยวกับคดีชมพู่อีหยังเลยค่ะอันนี้คือการทำงานต้องให้ เขาเอิ้นอิหยังให้โอกาสกันค่ะพี่น้องค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะทำงานก็คือทำงานค่ะเพราะว่าทำงานเราสิมาถ่าย ชุดแต่งงานชุดพรีเวดดิ้งของอยู่บ้านกกอกป้าแตนได้10,000ลุงพลก็ได้10,000เป็น20,000แล้วค่ะงานนี้เด้อ แล้วก็งานเป็นมิวสิกวิดีโอของคุณธันวา ราศีธโน แล้วก็ลุงพลได้ 10,000 ป้าแตนได้ 5,000 เพราะว่าป้าแตนสิได้มาเข้าฉากตอนสุดที่จบนะ ตอนสุดท้ายหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็น 15,000 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็อีกงานหนึ่งก็คือว่าไปรายการกิ๊กดู๋ร้องเพลง ป้าแตนก็บ่ทันรับปาก แต่คุณอูก็สิพยายามให้ป้าแตนรับปาก เพราะว่ามันเป็นงานค่ะ ให้ค่าตัว 10,000 ไปร้องเพลงของต่ายค่ะพี่น้องค่ะ คุณต่ายอรทัยจ้ะพี่น้อง นั่นแหละ แล้วก็อีกเยอะแยะเด้อค่ะเด้อ คุณอุ้มบ่ทันได้เว้าเบิดค่ะ ลาวก็สิมาเว้าอยู่บ้านกกอกอีกทีหนึ่ง วันที่ 1 กันยาค่ะ ลาวสิมาเป็นหางเครื่องแดนเซอร์ของคุณจินตหรา พูนลาภ แล้วก็ลุงพลนี่ไปฟีเจอริ่งกันเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็มีแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ข่าวอัปเดตให้ฟัง นี่ล่ะค่ะ ทำความดีกันไปต่อค่ะพี่น้องค่ะ ไอ้กิจเว้านี่บ่ได้เข้าข้างผู้ใด บ่ได้ลบหลู่ผู้ใด หรือว่าบ่ได้เว้าอันเบียดเบียนผู้ใดเด้อค่ะเด้อ เว้าตามเป็นจริงที่แบบยายกิจเบิ่งข่าวมาค่ะ ลุงพลลาวทำดี ลาวก็ได้ดีจั่งซี้นะคะพี่น้องค่ะ แม่น้องชมพู่ก็คือแบบว่า ที่แรกก็เว้าดี มาสุดท้ายเว้าบ่ดี ชาวเน็ตชาวโซเชียลก็เลยโจมตีลาวน่ะนะ มันเป็นเพราะปากลาวเองค่ะพี่น้องค่ะ เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ แบบว่าปากแข็งเกินไปน่ะนะ คิดว่าสิแบบว่าคล้ายๆแบบว่าลุงสิรับง่ายๆจั่งซี้นะ เพราะว่าตอนนั้นลุงจนแม่นบ่พี่น้อง แล้วก็สิแบบว่าลุงบ่รวยท่อเจ้าของจั่งซี้นะ สิเว้าจั่งใดก็ได้ประมาณนี้ล่ะค่ะ แต่ตอนนี้คือว่าบ่คือแล้วเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าตอนนี้ลุงก็มีบ้านเท่าเทียมกับเจ้าของแล้วนะ ก็เลยสิหันไปสงสัยคนอื่นก็ซ่างเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็บ่ดีคือเก่า บ่ต้องไปสงสัยผู้ใดจักคนดอกค่ะพี่น้องจ๋าเนาะ นั่นล่ะ นั่นล่ะ ก็เว้าง่ายๆแค่นี้ล่ะค่ะ คือสงสัยตัวเจ้าของล่ะดีกว่า เป็นหยังจั่งบ่ดูแลลูกดีแม่นบ่ เป็นหยังจั่งบ่ขึ้นไปหาลูกบนภูเขา เป็นหยังจั่งบ่ไปรับลูก เป็นหยังจั่งบ่ไปเผาศพลูก คิดตัวเจ้าของซะก่อนแม่นบ่พี่น้องคะ ให้คิดทบทวนตัวเองซะก่อน เป็นหยังมื้อนั้นคือบ่ไปเผาลูก เสียใจบ่จั่งซี้นะเนาะค่ะเนาะ คือบ่ได้ทำตรงนี้แม่นบ่ แล้วเป็นหยังจั่งบ่ไปรับลูกลงมา เป็นหยังจั่งบ่ไปเบิ่งตอนเหตุการณ์มันเกิดแบบใด เป็นหยังจั่งบ่ตามหาลูก เป็นหยังรองเท้าลูกพ่อยังบ่ไปเอาจั่งซี้นะ คิดทำตัวเจ้าของน่ะดีกว่า คิดใส่ตัวเจ้าของน่ะ เป็นหยังเจ้าของเป็นแม่แบบใดจั่งเฮ็ดจั่งซี้แม่นบ่ นั่นล่ะ อย่าไปโทษผู้นั้นผู้นี้นะ ลูกเจ้าของเองก็ต้องเลี้ยงเอง หาเอง ต้องทำโทษเจ้าของนั่นล่ะจ้ะพี่น้องขาเนาะ สำหรับคลิปนี้กับพี่น้องจ๋ายาวแล้วเด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีเด้อจ้าเด้อ